กับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็มาอยู่กับผมนะเกมรวมอนิเมะนะซึ่งช่องผมเล่นเป็นเกมหลักแล้วนะครับผมก็มาดูกันว่าระหว่างตัวเร่งเกรดสองตัวนี้นะ เอ่อตัวไหนดีกว่ากันนะแตกต่างกันอย่างไร damage ใครมากกว่ากันนะก็เป็นตัวเลือกที่ทุกคน อ่าสมควรที่จะเลือกมาด้วยนะครับถ้าได้มาก็ต้องมาใช้นะ ผมใช้ปุ๊บผ่านด่านทันทีเลยนะก็ก่อนจะไปดูนะฮะ ใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมันท็อปอัพนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอเวอร์ท็อปอัพนะฮะมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่ๆมีหมดทุกเกมนะฮะไปดูที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอท็อปอัพ ดอท คอม ได้กับเว็บไซต์หลักเรานะแล้วก็เพจ โอท็อปอัพ ดอท คอม เหมือนกันนะฮะ Black Clover นะฮะสมาชิกที่เล่นอยู่นะฮะก็ยังเติมมาร้านเราประจำอยู่นะฮะ ไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้เช่นเดิมรับเติมทุกแพ็คนะตู้มาเรื่อยๆก็ไม่มีใบกระชาเปิดก็เติมมาร้านเรายิ่งเติมเยอะยิ่งถูกนะฮะ สำหรับสาวก Ragnarok Rebirth นะฮะไม่ควรพลาดนะยิ่งเติมยิ่งเก่งนะฮะ Ragnarok นะก็เติมมาร้านเราได้นะผมทักมาที่เพจจะมีแอดมินบริการเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอเวอร์ท็อปอัพนะไม่มีการ refund แน่นอนนะแล้วก็ขอบคุณน้องๆทุกท่านที่อุดหนุนกับร้านเราด้วยนะครับผม มาดูความแตกต่างนะของสองตัวนี้นะเดี๋ยวมาดูจุดเด่นของน้องคนนี้ก่อนนะ skill นะ อ่า ก็จะใช้ในขีปนาวุธนะ โจมตีศัตรูทั้งหมดนะนี่ได้เปรียบเรื่องของ damage ตรงนี้แหละครับผมทั้งหมดนะ กายภาพห้าครั้งนะ ที่เท่ากับการโจมตี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และล้มลงนะมันดีตรงที่ศัตรูผมลองใช้จริงแล้วนะล้มลงเลย อันนี้ผ่าน ผ่านอีเวนต์ ด่านสุดท้ายด่านสิบได้เลยผมได้มาปุ๊บได้เลยนะฮะ ตรงเนี้ยความแตกต่างมันมันมันเยอะมากนะฮะ อันนี้ก็อัพนะฮะ อัพสูงสุดก็จะได้เอ่อ เอช พี จะหนามากนะแล้วก็ damage ก็จะแค่สี่สิบ บางตัวก็แปดสิบนะบางตัวก็หกสิบนะ แต่ตัวพวกเนี้ยคอแสงพวกเนี้ยเรา เราไปแชร์เลเวลนะเลเวลก็จะเปิด ตอนสี่สิบอะเนาะ อ่าอันนี้ก็ใช้หอกนะฮะ แสงดะอ่าทิ่มไปอีกหนึ่งร้อยสี่สิบเนาะ แล้วก็ทำให้ศัตรูห้ามใช้ skill ภายในสามวิ เนี่ยฮะอันนี้คือสอง skill มันก็มี damage แล้วใช่ไหม อ่าอันนี้อันนี้สำคัญเลยครับ skill ที่สี่คือ นะอันนี้เห็นว่าเอ้ย มันน้อยว่ะอะไรเงี้ยแต่ผมใช้จริงนะมันมันถี่ยิบเลยนะ เร่งเกจถี่ยิบเลยนะเนี่ยโทสะเก้าสิบ นี่เร่งแบบทุกตัวเลยนะสามวิทุกๆสามวินะเนี่ย มีวิญญาณของ อัครสาวนะอัครสาวกเมื่ออยู่รอดในสนามรบนะมันอยู่รอดในสนามรบนะทุกๆสามวิจะทำให้สมาชิกทีมทั้งหมดได้รับโทสะนี่เลยครับ เร่งรัวๆเลยนะ แล้วถ้าได้ซ้ำมานี่คือโอ้โหดูอะ มีเอฟเฟกต์ข้างล่างอีกนะ เพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้เป็นตัวเร่งเกรดหมู่ที่ ค่อนข้างเทพมากนะครับผม ในเรื่องของการเร่งเกรดนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับผม ผมได้มาผมปลื้มใจมากนะฮะแสงมืดคอ ไอดีลองนะฮะ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เราฮิตใช้กันตอนแรกเลยนะเพื่อที่จะให้ตัวนี้ อ่าให้ตัวนี้ออก skill ยิงเลเซอร์นะฮะรัวๆก็คือน้องคนนี้ครับชูนะนะครับ บอกเลยว่าชูนะเล่นคู่กับตัวนั้นเล่นเกจรัวๆเลยนะฮะ <laughs> ผมลองใช้แล้วนะเดี๋ยวเอาไปลองใช้ให้ดูนะ ก็ตัวนี้ ด้อยเรื่องของ อ่า เอ ที เค นะไม่เหมือนตัวนั้นตัวนั้น เอ ที เค มีล้มมีนู่นนี่นั่นเนาะ ส่วนตัวนี้ ulti นะครับผมก็คือจะเร่งเกจให้กับตัวที่มี damage สูงสุดนะฮะ อ่า แล้วก็พอเร่งให้ damage โจมตีสูงสุดแล้วก็มันจะเหลือคืนด้วยนะ เหลือคืนมาให้เราเกือบครึ่งหลอดเลยนะตัวนี้ อ่าจะไม่มี damage เท่าไหร่นะ damage จะอยู่ตรงนี้นะฮะ damage ก็จะแค่เวทหนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะ และมึนงงเวลาสั้นๆสั้นจริงๆนะอันนี้ damage จะน้อยกว่าตัวตะกี้แล้วก็อันนี้นะฮะก็จะ heal ตัวที่โจมตีมากที่สุดนั่นเองนะฮะ แต่ที่เรา buff มันนี่แหละ buff เอ ที เค มันนี่แหละแล้วก็ heal มันเนี่ยก็ heal เบาๆเนี่ยซึ่ง ข้อดีของมันคือเร่งเกจ ไว ให้กับตัว damage ไวแต่ตัวมันน่ะเร่งเกจช้าเพราะฉะนั้นก็ต้องเอาตัวนี้ มาเร่งเกจอีกรอบหนึ่งนะครับผม อ่าเนาะประมาณนี้ สรุปเลยนะครับว่าตัวนี้ damage มากกว่านะครับ ตีหมู่อันนี้ damage เบากว่านะฮะ อ่ะมาดู การจัดทีมเร่งเกจแบบ เทอร์โบคู่นะครับผม เอาด่านยากๆแล้วกันเนาะ แพ้ช่างมันนะครับผมเอาด่านยากๆ นี่ครับผมจะเอาออกไปก่อน นี่เจ้าตัวนี้มาเร่งเกจ คู่เลยนะ ต้องให้ตัวไอ้สองตัวนี้อยู่ไออยู่รอดได้ด้วยนะ ไม่มีล้วงหลังครับไม่เป็นไร เอาฮิวมายืนไปด้วยเนาะก็จะเร่งฮิวไปด้วยนะครับผม ไป ช้าๆดีกว่าครับช้าๆดูมันจะเร่งเกจสังเกตหลอดสีเหลืองมันจะเร่งไวมากทุกตัวเลยนะ แล้วมันจะเร่งให้ตัวชูนะ ได้ออก skill เร่งเกจอีกทีหนึ่งครับผม เห็นไหม ตอนแรกผมไม่ผ่านนะด่านเนี่ยเออ เร่งเกจฮิวเร่งเกจชูนะนี่นี่โจมตีแล้วมันจะล้มลงนะ นะ นี่ครับผมดูเร่งเกจทุกตัวเร็วขึ้นเยอะนะครับผม ทุกสามวิเก้าสิบโทสะเนี่ย เป็นไงผ่านเลยเห็นไหม <laughs> ตอนแรกผมไม่ผ่านนะผมติดอยู่ด่านนี้เลยครับผม อ่าแล้วอีกอีกด่านหนึ่งนะอีกด่านหนึ่ง นี่อันนี้นะ ถ้าไม่มีแท้งตัวไหนก็เอาตัวไหนกันมาก็ได้นะ เออ ผมเล่นเอ่อเขียวสองน้ำสองเพราะว่าผมมีแสงมืดไงมันรวมธาตุได้ ไอตัวนี้ก็สำคัญนะไอหัวเขียวเนี่ย เอาไว้ผ่านด่านผ่านนู่นผ่านนี่เพราะ มันเป็นตัวฮิวเบื้องต้นที่ดีนะ ถ้าทำมันได้ให้ทำนะตัวเขียวเนี่ยเอาไว้นะ หรือไปแชร์ก็ได้ อ่าดูนะ ไหม แทงเราก็จะเร่งเกจเร็วขึ้นแล้วก็จะลด damage ได้ได้ดีขึ้นเห็นไหม ขอให้ตัวนี้ไม่ตายนะตัวคอแสงเร่งเกจหมู่นะฮะ อ่าแล้วก็จะเร่งเกจให้ชูนะ เร่งเกจให้ตัว damage ยิงเร็วขึ้นอีกนะฮะ เห็นไหม เนี่ยชูนะเร่งเกจอีกแล้ว อ่า แล้วตัวคอแสงก็มาช่วยตีด้วยแล้วก็เร่งเกจนะฮะ เอามันอยู่หลังเลยนะครับผมอ่านี่ครับ คลิปนี้ก็คือจัดทีมการเล่นเกจเทอร์โบคู่ให้ดูด้วยแล้วก็ ข้อดีข้อเสียของแต่ละตัวของการเล่นเกจสองตัวนี้ ยังไงนะฮะโคตรดีครับผมบอกให้นะฮะตอนนี้ทีมผมเฟี้ยวมากเลยตอนนี้ เออนะฮะสวยไหม ผมอุตส่าห์ให้มันเกิดใน ไอ ดี ไอ ดี หลักมันไม่ยอมเกิดนะฮะมันมาเกิด ไอ ดี รองนะผม เวรกรรม อันนี้ก็ พันซับเวเนาะ อันนี้ก็อย่าลืมท้าทายทุกวันนะอันนี้สำคัญมาก จะได้ quest นะครับผม อันนี้ไม่ได้จัดทีมไม่เป็นไรแล้วครับ ก็ตีให้ดูเลยตะกี้หอคอยยากๆเนาะประมาณนั้น นี่ก็ ใครมีก็จัดทีมแบบผมได้นะ ประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม